ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมเติ้ลครับ ชนากร กันเพชรครับ
เติ้ลตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้26ครับ
Personal Best
ครับ สถิติของผมก็คือ 5,000 เมตรครับ ก็อยู่ที่ 18 นาที 4 วิครับถนนก็จะเป็น 10 ก็วิ่งอยู่ 38 30 วิประมาณนี้ครับ
เอ้ยเติ้ลอะเรียกตัวเองว่าเป็นนักวิ่งปะ
จริงๆก็เรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ผมว่าผมชอบวิ่ง เรียกว่าชอบวิ่งดีกว่า
คนชอบวิ่ง
ใช่ใช่
เอาไป จุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาวิ่งจริงจัง
พอมาช่วงโควิดผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยแบบกินนอนกินนอนอย่างเดียวเลยโควิดมันแบบจางไปก็เริ่มมาออกมาวิ่งครับผมรู้จักกับพี่เกมครับทรงไทยมือเบสตอนแรกผมอยู่ช็อกเกอร์ก่อนอยู่กับเขาแล้วก็เขาทำทีมชื่อลิงลมเนี่ยครับใช่ก็เขาก็ชวนมาอยู่ผมว่าจุดเริ่มต้นก็จากตรงนั้นแหละครับผมเริ่มวิ่งสักประมาณ 6-7 เดือนได้ครับเขาเลยแนะนำโค้ชออฟให้ผมเพราะผมบอกเขาว่าอยากวิ่งจริงจังครับ
แล้วในวันที่เราแบบไปบอกเขาว่าเราอยากวิ่งจริงจัง
ครับ
มันเกิดอะไร
พอมันเริ่มวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วผมรู้สึกมันได้อยู่กับตัวเองครับเป็นกีฬาที่แบบไม่ต้องมีทีมแบบอย่างฟุตบอลอย่างเงี้ยครับก็ถือรองเท้าใส่ไปวิ่งได้เลยมันง่ายทางนี้
อ๋อคือ ตารางซ้อมเราอะโหดปะ
ก็อาทิตย์หนึ่งวิ่ง6วันพัก1วันครับ
เติ้ลเอาแรงมาจากไหน
ไหวไม่ไหวก็ลุกไปก่อนนะครับถ้ามาให้ถึงสนามลุกแล้วก็หยิบรองเท้ามา
ก็คือ
ใส่วิ่งก่อน
กั้นใจมาเลย
ครับใช่ครับต้องการใจเลยครับ
มีจังหวะไหนที่แบบ เจ็บหนัก หรืออะไรอย่างงี้ปะ
เจ็บสลักเพชรครับข้างสลักเพชรข้างหลังครับหยุดไปเดือนได้ครับตอนนั้นก็เนี่ยวนเวียนอยู่กับสนามวิ่งตลอดเลยครับก็เดินมาดูพี่ๆซ้อมบ้างครับดูเขาซ้อมอะไรครับแต่เราทำอะไรไม่ได้เจ็บนี่
คือตอนนั้นคิดถึงการวิ่งมาก
ใช่
แล้ววันที่มันกลับมาวิ่งได้หลังวันที่เจ็บอะ
ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
โหฟินเลยพี่การกลับมาก็เราต้องฟื้นใหม่เราอย่าไปยึดติดกับความเร็วเดิมครับต้องค่อยๆเริ่มใหม่ครับ
เป้าหมายหลักๆเลยของเติ้ลคืออะไร
ปลายปีผมลงบางแสน42ไว้ก็ตั้งเป็นเรดเอครับอยากทำเวลาให้ดีที่สุดนะ
อยากได้เวลาเท่าไหร่ ที่คิดไว้
<laughs> คิดไว้ก็อยากต่ำกว่า3ชั่วโมงครับ